เรื่องราวของหุ่น ไม่ว่าจะเป็นหุ่นกระบอกหุ่นชัก หรือหุ่นใดๆก็ตาม ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย มีความน่าสนใจ หลายๆเรื่อง คำว่าหุ่นนั้นตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน ได้แปลความหมายไว้ว่า ก็คือรูปตุ๊กตา หรือรูปที่จำลองจากของจริง ชื่อการเล่นมหรสพ ที่ใช้รูปหุ่นแสดงเป็นเรื่องราว เพราะฉะนั้นการแสดงหุ่นที่จะกล่าวต่อไปนี้ ก็หมายถึงการเล่นมหรสพอย่างหนึ่ง ที่จะใช้รูปจำลองเหมือนของจริง หรือรูปตุ๊กตาแสดงเป็นเรื่องแทนตัวคน หุ่นที่หมายถึงการเล่นมหรสพเนี่ยตรงกับภาษาอังกฤษว่า marionette หรือ puppet นั่นเอง การแสดงหุ่นเนี่ยมีการแสดงกันเกือบทุกชาติอย่างเช่นจีนชวา มอญญี่ปุ่นและฝรั่ง แต่ว่าวิธีการประกอบเครื่องกลไกในตัวหุ่นกระดิกไปมาได้นั้น และลักษณะตัวหุ่นก็แตกต่างกันไปตามความนิยมของแต่ละชาติ บางประเทศก็ใช้สายใย โยงลงมาจากเบื้องบน อย่างเช่นหุ่นของพม่าหุ่นของจีนและญี่ปุ่น บางประเทศก็ให้หุ่นเคลื่อนไหวด้วยสายใยหรือก้านไม้จากเบื้องล่าง และด้านหลังอย่างเช่นหุ่นของทางชวาของไทยและของสิงหล หุ่นทางภาษาชวานั้นจะเรียกกันว่า วายังกว่าเล็ก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องหุ่นชวาไว้ ในเรื่องระยะทางเที่ยวชวากว่า2 เดือนว่า รูปหุ่นเป็นรูปหนังแขก หรือโขนซึ่งเล่นที่บ้าน เว้นแต่ถ้าเป็นผู้ชายไม่ได้ใส่เสื้อทั้งนั้น นอกจากตัวที่บังคับอย่างเช่นพระรามพระลักษณ์กับอรชุนก็ต้องใช้สีขาว ทศกัณฐ์พิมเสนใช้สีแดง แล้วทาขมิ้นสีเหลืองทั้งหมด มิฉะนั้นก็ต้องปิดทอง กับอีกตอนหนึ่งทรงพระราชนิพนธ์ไว้ว่า วิธีเล่นใช้เชิดคนเดียว คือตัวดาหลังและวายา คือภาคด้วยโทรจาด้วย ตีนเคาะฉาบมีไม้สำหรับเคาะบอกพินพาท เวลาจะต้องการให้ทำพินพาทมือหนึ่งถือหุ่น มือหนึ่งเอาไม้เคาะ มีคน ทำเสียงสำหรับร้อง การใช้รูปหุ่นแสดงมหรสพแทนคนเนี่ยยากที่จะค้นคว้าหาหลักฐานให้แน่ชัดลงไปว่าใครเอาอย่างใคร ก็เพราะความคิดเช่นนี้ย่อมเกิดขึ้นได้ทุกชาติ ยิ่งถ้าเป็นความคิดของศิลปินด้วยแล้วดูเหมือนว่าแนวทางที่จะคิดให้ศิลปะวิวัฒนาการได้นั้น ค่อนข้างจะมีแนวเหมือนกันทุกชาติ การแสดงหุ่นของชาติไทยก็ยังไม่พบจดหมายเหตุหรือบันทึกของใคร ที่แสดงไว้เป็นหลักฐานให้เราทราบว่า หุ่นเกิดขึ้นในเมืองไทยเมื่อใด และใครเป็นต้นคิดการละเล่นเช่นนี้ขึ้น หรือว่าได้รับวัฒนธรรมของชาติอื่นเข้ามา เท่าที่พบหลักฐานก็รู้ได้เพียงในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยานั้น มีหุ่นก็เกิดขึ้นแล้ว ตามหนังสือพงศาวดารสยามครั้งกรุงศรีอยุธยาซึ่งลาลูแบร์ได้เขียนไว้ ตอนที่กล่าวถึงเครื่องกรีธาโอ้อวดและมหรสพ ซึ่งได้กล่าวถึงหุ่นไว้ดังนี้ หุ่นในสยามนั้นเป็นตัวละครไม้ของกรุงสยาม และหุ่น ชนิดที่มาจากหัวเมืองลาวนั้น คนนิยมกันมากกว่าหุ่นสยามเอง หุ่นสยามหรือหุ่นลาว ก็ล้วนไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่สิ่งที่จืดๆประจำเมืองในเมืองนี้เอง ตามที่ลาลูแบร์กล่าวไว้เช่นนั้น จึงทำให้เรารู้ได้แน่ชัดว่า หุ่นได้มีขึ้นในเมืองไทยก่อนแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หรืออย่างน้อยก็ในแผ่นดินนั้น การแสดงหุ่นในเมืองเราคงเป็นมหรสพที่นิยมเล่นกันเรื่อยมาตลอดสมัยกรุงศรีอยุธยา จะเห็นได้จากหนังสือบุญโนวาท ของมหานาควัดท่าทราย ซึ่งแต่งในแผ่นดินของพระเจ้าบรมโกศ เมื่อคราวสมโภชพระพุทธบาท ได้กล่าวถึงมหรสพที่เล่นกันในการฉลองคราวนั้นไว้ทุกอย่างครบถ้วน โดยมีตอนหนึ่งที่กล่าวถึงหุ่นไว้ดังนี้ ฝ่ายหุ่นก็ตั้งโห สับสาวกระโหมโครม ชูเชิดพระโคดม ทวิพรามรณรงค์ เริ่มเรื่องพระชัยทัต จรเสด็จพนาพงศ์ ลอบล้อมมฤคยง อสุรเท้ากุเวนแปลง ต่อมาในสมัยกรุงธนบุรียังไม่พบหลักฐานในหนังสือเล่มใดที่กล่าวถึงมหรสพประเภทหุ่น จนกระทั่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในตอนต้นก็คือในสมัยรัชกาลที่สอง จึงได้พบว่าการเล่นหุ่นนั้น ได้ถูกรื้อฟื้นให้มีการเล่นขึ้นอีก ดังในหนังสือบทละครอีเหนา พระราชนิพนธ์รัชกาลที่สอง ตอนทำศพนางอัยยิกาอีเหนา ได้กล่าวถึงการเล่นหุ่นในงานพระเมรุไว้ดังนี้ บ้างทำโรงหุ่นโขนช่องระทา ขึ้นหลังคาคาดแผงผูกจั่ว เนี่ยเป็นหลักฐานชี้ให้เห็นว่าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์การเล่นหุ่นได้เริ่มนิยมเล่นกันขึ้นอีก ภายหลังจากกรุงศรีอยุธยาได้แตก และมีหลักฐานที่พิสูจน์ให้เห็นว่า หุ่นได้เล่นกันอย่างแพร่หลาย ต่อมาก็คือหนังสือเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนทำศพนางวันทอง ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สาม ได้กล่าวถึงมหรสพที่แสดงในคราวเมรุนั้นไว้ดังนี้ โขนละครมอญรำฉ่ำชูใจ ร้องรับกลับไม้นั้นพร้อมเพรียง พวกหุ่นเชิดชักยักย้ายท่า คนเจรจาสองข้างต่างทุ่มเถียง การเล่นหุ่นของไทยได้เจริญแพร่หลายมาโดยลำดับ แต่ที่เจริญสุดยอดก็คือในสมัยรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ครั้นต่อมาหนังหรือภาพยนตร์ได้เข้ามาฉายในประเทศไทยมากขึ้น หุ่นก็เริ่มเสื่อมความนิยมของผู้ดูลงตามลำดับ จนปัจจุบันพวกอนุชนในรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ดูหุ่นนัก จึงเป็นที่น่าเสียดายที่หุ่นอันเป็นมหรสพชนิดหนึ่งของชาติไทยได้เสื่อมสูญไป อย่างชนิดที่ไม่มีทางที่จะกลับฟื้นขึ้นมาอีก สำหรับในเรื่องการแสดงหุ่นของไทยเรานั้น อาจแบ่งตามท่านอาจารย์มนตรีตราโมทซึ่งท่านก็ได้บันทึกไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2497 ซึ่งก็พอจะแบ่งได้เป็น3ตอนดังนี้ ในตอนแรกก็คือตอนต้น ก็คือตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงสมัยกรุงธนบุรี และสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น การแสดงหุ่นเป็นชนิดที่เรียกว่าใช้หุ่นแทนคนจริงๆ และพยายามแสดงอย่างศิลปะ แบบละครในแท้ๆ ตัวหุ่นนั้นสร้างเป็นรูปคนเต็มตัว มีขนาดใหญ่สูงประมาณ1 เมตร แต่งตัวเหมือนอย่างละครทุกส่วน แม้แต่หน้าโขนที่สวมก็ถอดสวมได้เหมือนของจริง ตรงก้นก็มีไม้แกนเสียบยาวๆลงมาสำหรับจับ และมีสายใยร้อยเข้าไปในตัว ซึ่งก็จะล่ามไปตามส่วนของอวัยวะสำหรับชักให้ร่ายรำไปตามประสงค์ ส่วนเรื่องที่เล่นก็มักเป็นเรื่องละครใน อย่างเช่นรามเกียรติ์และอนุรุทธสำหรับการรำหน้าพาทย์เพลงช้า เพลงเร็วและอื่นๆนั้นดำเนินอย่างแบบละครในทั้งสิ้น หุ่นแบบนี้ก็จะเรียกกันในสมัยหลังว่าหุ่นหลวงหรือหุ่นใหญ่ สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาไม่เปลี่ยนแปลง ยังมีตัวหุ่นของรัชกาลที่2ซึ่งก็คงยังปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในเวลานี้ ในช่วงที่2หรือตอนที่2นั้นก็คือถึงสมัยต้นรัชกาลที่5กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญโปรดให้มีการแสดงหุ่นจีนขึ้น โดยนำตัวหุ่นของจีนจริงๆมาหัดแสดงกันในบรรดาข้าราชการวังหน้า เรื่องที่แสดงก็เป็นเรื่องจีนทั้งสิ้น อย่างเช่นซวยงัด แต่ใช้คำเจรจาเป็นภาษาไทย แล้วจึงโปรดให้คิดทำหุ่นไทยขึ้นใหม่ โดยดำเนินวิธีการคล้ายหุ่นหลวงหรือหุ่นใหญ่แบบโบราณ เพียงแต่ทำตัวหุ่นให้มีขนาดเล็กเท่าๆกับหุ่นจีน คือสูงประมาณ1 ฟุตเศษ ตัวหุ่นก็มีแขนขาเต็มตัว และมีไม้แกนกับสายใย เพื่อชักอวัยวะต่างๆอย่างเดิม เรื่องที่เล่นก็มีเป็นละครในบ้าง ละครนอกบ้าง เพลงร้องก็คงเป็นแบบละครอยู่เช่นเดิม จนมาถึงตอนที่3ซึ่งเป็นช่วงที่เมื่อมีการแสดงหุ่นของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ก็มีทั้งหุ่นจีนและหุ่นไทย ซึ่งมีตัวขนาดเล็ก เรื่องที่แสดงหุ่นไทยก็เริ่มมีบทละครนอกอันมีบทสนุกสนานตลกขบขันมากขึ้น การใช้ตัวหุ่นเต็มตัวที่มีสายใยชักยุ่มย่ามก็ย่อมทำให้แสดงไปก็ไม่ค่อยจะทันท่วงทีสมบทบาท หม่อมราชวงศ์เถาะพยัคฆเสนา จึงคิดสร้างหุ่นขึ้นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ได้แบบอย่างมาจากจังหวัดสุโขทัย ดังปรากฏตามพระนิพนธ์สมเด็จเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงกล่าวไว้ในลายพระหัตถ์ ถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ไว้ว่า เมื่อพุทธศักราช 2435 ปีที่หม่อมฉันเข้าว่าการกระทรวงมหาดไทยถึงเดือนตุลาคม หม่อมฉันก็ขึ้นไปตรวจหัวเมืองเหนือ ครั้งนั้นลูกชายกลางอิทธิดำรงหรือน้องรองจุลดิษฐ์ อายุได้สัก5 ขวบ ติดหม่อมฉันจึงตามไปด้วย หม่อมราชวงศ์เถาะซึ่งขณะนั้นก็เป็นทหารมหาดเล็กอยู่ก่อนแล้วท่านก็คงทรงรู้จัก ได้รับอาสาไปเป็นพี่เลี้ยง เมื่อไปถึงเมืองอุตรดิตถ์ สามเณรรณชัย ซึ่งสามเณรรณชัยนี่ก็คือพระยารณชัยชาญยุทธหรือชื่อเดิมก็คือครุฑหงสนัน ซึ่งมีศรัทธาจากอุปสมบทเป็นภิกษุแต่ขณะนั้นสถานการณ์บ้านเมืองไม่สู้จะเรียบง่าย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้บรรพชาเป็นเพียงสามเณร เพราะว่าหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจะได้ลาสิกขาบทได้ง่ายและก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรจนถึงมรณภาพ จึงเรียกกันทั่วๆไปว่าสามเณรรณชัย ในเวลานั้นเนี่ยเป็นพระยาสุโขทัย ให้หุ่นกระบอกมาเล่นให้ดู ซึ่งก็ได้เห็นเป็นครั้งแรก แกเล่าให้ฟังว่าหุ่นกระบอกนั้นน่ะเกิดขึ้นที่เมืองสุโขทัย โดยคนขี้ยาคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าเหน่ง ซึ่งเที่ยวอาศัยอยู่ตามวัด เห็นหุ่นไหหลำจึงเอาอย่างและคิดมาทำเป็นหุ่นไทย จากนั้นก็คิดกระบวนร้องตามหุ่นแบบไหหลำมีคนชอบก็จึงเที่ยวเล่นหากินไปเรื่อยๆ เมื่อลูกชายกลางของหม่อมฉันได้เห็นหุ่นก็ชอบเป็นกำลัง สามเณรรณชัยจึงไปขอเขามาให้ตัวหนึ่ง แต่เวลาเดินทางหม่อมฉันก็ให้เขาทำวัวป่าให้เธอนั่งมา แล้วก็เล่นเชิดหุ่นกับคุณเถาะเรื่อยมาตลอดทาง แต่เมื่อกลับถึงกรุงเทพได้สักหน่อยหนึ่งชายกลางก็ป่วยสิ้นชีพ คุณเถาะเกิดความคิดที่จะเล่นหุ่นจึงยืมเงินหม่อมฉันได้ลงทุนทำ ก็เลยเกิดมีหุ่นกระบอกขึ้นที่กรุงเทพในราวปีพุทธศักราช 2436 ซึ่งแต่แรกนั้นก็มักเรียกกันว่าหุ่นคุณเถาะด้วยประการฉนี้ หุ่นแบบที่หม่อมราชวงศ์เถาะพยัคฆเสนาคิดสร้างขึ้นแสดงเนี้ย ตัวหุ่นก็แกะเลียนอวัยวะของคนจริงๆ เพียงหัวและมือทั้งสองข้างเท่านั้น ส่วนลำตัวก็ใช้กระบอกไม้ไผ่ทั้งปล้อง สวมตั้งแต่คอลงมา แล้วก็เอาผ้ามาคลุมตั้งแต่คอและกว้างออกไปจนยาวเท่าส่วนของมือที่จะเหยียดได้ ต่อมือหุ่นตรงมุมผ้าผืนเดียวกันนั้น เพื่อเป็นการบังคับ ให้คนมองไม่เห็น หรือเรียกว่าการบังมือคนที่จับกระบอกหรือตัว และแกนไม้ซึ่งเสียบกับมือหุ่นสำหรับเชิดได้ในตัว ก็ทำให้เชิดได้ว่องไวกระฉับกระเฉง หุ่นแบบนี้เราเรียกกันว่าหุ่นกระบอก ก็เพราะใช้ไม้กระบอกเป็นลำดับ ส่วนวิธีการแสดงก็ได้เปลี่ยนไปด้วย อันการแสดงหุ่นแบบละครนอกนั้น ตอนดำเนินเรื่องก็ใช้เพลงร่ายนอกหรือร่ายในตลาด แต่ในการปรับปรุงครั้งนี้ได้ใช้ทำนองเพลงสังขาราของโบราณ มาดัดแปลงแก้ไขเสียใหม่ และก็มีซออู้คอยสีเคล้าไปกับการขับร้องนั่นเอง ซึ่งก็เป็นการดำเนินเรื่องเช่นเดียวกันกับแบบหุ่นจีน จึงได้รับความนิยมจากบรรดาศิลปินทั้งหลายจำแบบอย่างเอาไปใช้แสดงกันจนแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับเรื่องที่นิยมแสดงสำหรับหุ่นกระบอกกันมากที่สุดก็คือเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ ก็เพราะบทกลอนและเรื่องของพระอภัยมณีของสุนทรภู่นั้น เหมาะสมเข้ากันได้กับทำนองหุ่นที่ปรับปรุงขึ้นใหม่นั้นเป็นอย่างดี คณะหุ่นที่มีชื่อต่อมาจากหุ่นวังหน้าก็ดูเหมือนจะมีอยู่เพียงสองคณะ นั่นก็คือหุ่นของหม่อมราชวงศ์เถาะพยัคฆเสนา ซึ่งเรียกกันว่าหุ่นคุณเถาะ กับหุ่นของจางวางต่อณป้อมเพชร ซึ่งท่านก็เป็นจางวางของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นวรวัฒน์สุภากรอีกคณะหนึ่ง ในระหว่างที่หุ่นกระบอกกำลังแพร่หลายอยู่เนี่ยก็มีบางท่านกลับไปทำหุ่นเต็มตัวขนาดกลางบ้างขนาดเล็กบ้างแบบกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ เพื่อขึ้นแสดงอีกบ้างเหมือนกัน และก็เรียกชื่อว่าละครเล็ก เพื่อให้ผิดแผกแตกต่างไปจากหุ่น และก็ได้มีการแสดงมาจนถึงทุกวันนี้ทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ่นกระบอกและหุ่นละครเล็ก ส่วนหุ่นหลวงหรือหุ่นใหญ่ ก็ได้เป็นการอันสูญหมดไปแล้ว อันละครเล็กที่กลับไปดำเนินการตามแบบหุ่นของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญที่ใช้แสดงกันในสมัยหลังเนี่ย วิธีการร้อยสายใยเข้าไปในตัวหุ่นก็ออกจะลดหย่อนลงไปบ้าง โดยใช้ก้านไม้ผูกติดกับส่วนอวัยวะของหุ่น แล้วก็เชิดชักไปโดยตรง แทนสายใยบางส่วน ถึงแม้วิธีการเช่นนี้จะไม่แนบเนียนก็เพราะคนดูก็จะแลเห็นก้านไม้ที่เชิดก็จริง แต่ก็ทำให้การแสดงของละครเล็กหรือหุ่นเนี่ย ว่องไวกระฉับกระเฉง สามารถใช้ท่ารำได้คล่องแคล่วกว่าวิธีการร้อยสายใยเข้าไปในตัว ซึ่งต่างก็มีประโยชน์กันคนละอย่างดังนี้ จะเห็นว่าแบบไหนก็ดีกว่ากันก็ยาก ละครเล็กที่กลับมาเป็นที่นิยมกันในชั้นหลังเนี่ย ดูเหมือนนายแกร ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้น มีขนาดเกือบเท่าหุ่นหลวง แต่บัดนี้ละครเล็กของคณะนายแกรก็ได้กระจัดกระจายไปแล้ว คณะนายเปียกประเสริฐกุลซึ่งดำเนินอาชีพทางแสดงหุ่นกระบอกอยู่แล้ว จึงคิดสร้างและแสดงละครเล็กสืบต่อมาจนบัดนี้ แต่ย่อขนาดเล็กลงกว่าของนายแกร ประมาณเท่ากันกับของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ และไม่มีสายใยที่จะร้อยในตัวเลย โรงหุ่นกระบอกนั้นจะปลูกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างยาวประมาณ5 เมตร ยกพื้นสูงพอเหมาะแก่สายตาของผู้ที่จะยืนดูได้ถนัด สำหรับด้านหลังและด้านข้างก็มีฝากั้นทึบเพื่อไม่ให้คนภายนอกได้มองเห็นด้านใน สำหรับด้านหน้านั้นจะลึกจากริมโรงเข้าไปประมาณ1 ศอก กั้นจอรูปอย่างฉากละครนอกและละครใน ความหมายก็คือพื้นจอนั้นจะเขียนเป็นรูปอย่างใดก็ได้แล้วแต่จะเห็นงาม มีประตูเข้าออกสองข้าง ไม่มีเตียงก็เพราะตัวหุ่นกระบอกนั้นนั่งไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ย่อส่วนลง ให้เล็กพอสมกับตัวหุ่นที่แสดง ส่วนเบื้องล่างของจอยกสูงจากพื้นราว1 ศอก ก็เพราะ เพื่อให้ผู้เชิดนั่งสอดมือออกไปจาก ข้างด้านหลังของเวทีเพื่อไปเชิดหุ่นได้สะดวก ส่วนเบื้องบนของจอนั้นมักจะมีผ้าระบายเป็นลายปักไหมทองอย่างแบบจีน ตรงริมลงหน้าจอออกมา กั้นโดยแผงกระจกติดภาพต่างๆ สำหรับบังไม่ให้คนดูมองเห็นมือของคนเชิดหุ่นที่ลอดใต้จอออกมานั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในบริเวณที่ฝาและจอกันนั้นทั้งสิ้น ตัวหุ่นคนเชิดต้นเสียงลูกคู่ ปี่พาทย์และผู้ช่วยเหลือก็อยู่ในขอบเขตที่ไม่มีคนภายนอกเห็นได้ทั้งนั้น ส่วนเครื่องดนตรีสำหรับประกอบการแสดงหุ่นกระบอก ก็ใช้วงปี่พาทย์ จะเป็นเครื่องห้าเครื่องคู่หรือเครื่องใหญ่ก็ได้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าในวงปี่พาทย์เนี่ยจะต้องมีซออู้กลองต๊อกแต๋วและม้าล่อเป็นเครื่องประกอบด้วยเท่านั้นเอง